กาลาตาซารายพบกับลิเวอร์พูลครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่ 1 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือต้องบอกว่าคู่นี้นั้นในหลักของตัวเลขลดลงมาเรื่อยๆเลยก็ว่าได้นะครับกาลาตาซารายเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยก็ว่าได้นะครับชนะถึง4เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับลงสนามเกมนัดล่าสุดในฟุตบอลลีกนะครับก็บุกไปเอาชนะอารัญญาสปอร์มา1-0ครับส่วนในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสเกมนัดแรกนั้นก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต1-5 ถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของกาลาตาซารายแม้ว่าพวกเขาจะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บบางตำแหน่งก็ตามแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่อย่างใดครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการนะครับผลงานก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องบอกว่าก็เริ่มที่จะมี drop ลงมาบ้างนะครับชนะ4แพ้1เกมครับเกมนัดล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซมา1-2นะครับแต่ทว่าในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดแรกนะครับพวกเขาก็ยังคงยอดเยี่ยมไว้ลายอยู่เหมือนเดิมกับการเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป3-2นะครับโดยที่ได้ประตูโทนขอไปครับได้ประตูชัยนะครับในช่วงนาทีบาปจากเฟอร์จิลฟานไดนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมของตัวเองนั่นเองครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับเจอกันมาเป็นกาลาตาซารายที่ดีกว่าครับชนะ3จากการเจอกัน5นัดหลังสุดโดยที่ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้น่าสนใจตรงที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยบุกไปเอาชนะกาลาตาซารายได้เลยนั่นเองครับแม้ว่าเกมนัดแรกกาลาตาซารายจะบุกไปพ่ายแพ้แฟรงก์เฟิร์ตก็ตามแต่ต้องบอกว่าการเล่นที่ทูเคียของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมออกมากเลยก็ว่าได้นะครับส่วนลิเวอร์พูลนั้นระยะหลังก็เริ่มฟอร์ม drop ลงไปอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับแม้ว่าจะเก็บผลการแข่งขันได้ก็ตามแต่เกมรับดูจังจะมีปัญหาดังนั้นคู่นี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลบุกไปไม่น่าจะชนะได้เชียร์ไปที่กาลาตาซารายครับคิดว่ามีดีพอที่จะไม่แพ้เผลอๆจะเปิดบ้านเอาชนะด้วยครับ